อย่าพูดสวนกันวู้ สวัสดีทุกท่านด้วย สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ DMC part ที่ 6 แล้วนะครับ สวัสดีไป2รอบเลยเมื่อกี้ โอเค เราก็ถึงข้างในแล้วเนาะ Succubus มันตัวนี้เหรอ ผมทำซับมาสักแป๊บหนึ่งผมเพิ่งรู้ว่า Validity เนี่ยมันคือชื่อโรงงานนะ แต่มันก็แปลว่าเครื่องดื่มชูกำลังได้เนี่ยใช่ไหมแปลว่าชูกำลังเลย
Now what?
This tunnel will lead you to the succubus.
ไงต่อ
How do I get down there?
ท่อนั้นจะพา ไปหา Succubus
Can only get there from Limbo. I can't follow.
ไปไง ไปทาง ลิโบฉันตามไปไม่ได้
What is that, an egg timer?
It's a vial containing a spell I made from a variety of...
นั่นระเบิดไข่ เหรอ
I don't need to know.
ไม่อยากรู้หรอก <laughs> กูก็ไม่อยากรู้เหมือน กันแปลไม่ได้
You jump, I twist.
โดดลงมาเดี๋ยวฉัน จัดการเอง
Are you serious?
Trust me.
จริงจังปะเนี่ย เชื่อฉันเถอะ
I jump, you twist.
ฉัน โดดเธอท วิช
Good luck.
กูลัก ฮึบ อ๋อทวิชบิด มันอ๋อมันคือไข่เปลี่ยนองศาหรือ อะไรวะ โอเคไหม
Don't have long. Hurry!
ผมลืมวิธีเล่นใช่ไหมละ จริงๆไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ป่ะ ไปนะ ไม่ยุ่งด้วยแล้วนะไม่ยุ่งอ๋อ ฮึบ ไม่ถึงไงมันสั้นไปป่ะวะ
Damn it! Die already!
ไปก็ได้
I don't have time for this!
โอ้ยโดน ได้ไงวะ ไม่มีเวลานะเว้ย มันไม่ถึงไงทุกคน จะตุยเอานะเนี่ย ไม่มีไอ้นี่ด้วย ตันหรอไม่ตันไปโอ้โห ผมเซ็งว่ะ อะไรอะทำไมผมกดไม่ติดอะ ไม่เป็นไรเนาะเสียเรื่องนิดเดียวเอง ฮึบอ้าวชิบหายแล้ว จึ๊บ ถึงแล้วครับ ซ้ายมือคืออะไร ฮึบ
Open up!
เปิดซะ ทำหน้าตึงทำไมดิ โอ้
Oh, wow. It really was nighttime.
โอเค มันคือ timer จริงๆด้วย เอาคนที่งงว่าเอ็ก timer คืออะไรคือเวลาคุณ baking ไงครับคือทำครัวอะไรพวกเค้กอะไรแบบนี้
Oh, what a stink.
อ๋อเหนียวเนี่ยนะ ก็คือเราต้องใช้ไอ้ไข่เวลาเนี่ยจับเวลาติ้งก็ประมาณนั้นเนี่ย <coughs> นี่หรือ Succubus ไหน ยังไม่ถึงอ่ะ เสียงอะไรวะ ไม่ดีเลย เฮ้ย นั่นไง ไอ้หนอนนั่น ฮึบ โรงงานนี้มันก็ใหญ่เหมือนกันนะ มันซ่อนไว้แบบ ซ่อนในลิมโบอ่ะ ก็คือต้องลงมาอีกทีนึง อัพ skill ก่อนไหม เฮ้ย เสียงนี้มันไม่ใช่เสียงบอสนะ นี่ไง ฮึบ เดี๋ยว skill ก่อน เพราะว่าผมไม่ได้เอามาสักหน่อยละ สักพักละ โอเค แป๊บนึงนะ ฮึบ ฮึบ โอเคมา ผมถึงละ เอามาเยอะอยู่นะ เยอะมาก เอาไม่ได้เอามานี้ด้วย <laughs> ก็ถือว่าเยอะอยู่อะ ไป ตัวไรนี่ ฮึบ
Ugh, smells are sick.
อ๋อ กลิ่นโคตรแย่เลย มันเห็นเราปะเนี่ย มันเห็นเราปะ มันไม่เห็นปะ สามารถตีมันได้เลยไหม หรือว่าเราต้องพูดทักทายมันก่อน
So you must be the secret ingredient.
นายคือ สุดยอด เขาเรียกส่วนผสม แกคือใคร
I'm your prime date, you ugly sack of shit.
From that อุ้ย อะไรวะแน่ ทำไมมันถึง Succubus ตัวนี้เลย แกคือใครไอ้เวน
You missed.
พลาดนะเว้ย
My name, by the way, is Dante.
ไม่โดนนะ ฉันชื่อดันเต้ ดันเต้ ลูกของสปาร์ตา อีวา ไดผู้หญิงคนนั้น วอคือ ความหมายไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
Yeah, but you can call me Dante the Demon Killer.
แต่เรียกฉัน
Has a nice ring to it, don't you think?
ดันเต้ นักฆ่าปีศาจก็ได้ แกจะฆ่าฉันเหรอ แกฆ่าฉันไม่ได้หรอก ฉันอยู่มา 120 กว่าปี
You don't look a day over 12,000. Fuck you.
แกสิ โอ้ย พอล้อลายเหมือนกันนะ นี่ก่อนเลยยิงไม่เข้าด้วยเหรอ โอ๊ย โอ้ย ผมลงไง ก่อมันหนาแล้วก็ต้อง โอ้ เอาก็โดนอยู่ดีนี่หว่า มันต้องไปที่อื่นปะ เนี่ย ก็คือมันจะได้ผลกับ ของใหญ่แบบนี้ อืม อืม อื
Don't be shy.
ม ยายนะจะมา อย่าเขินไปหน่อยเลย เอาหัวมาตีหน่อย โอเคล่วงลงมาแล้ว เฮ้ยซากุบัส
Suck on this.
เอานี่ไปกิน เสียไปครึ่งหลอดดีนะเอาอัพไอ้นี่มาอะไร ฮึบ โอ้ยเอา ฉันจะดึงแขนขาแกออกแล้วก็เคี้ยวมัน แล้วก็มองหน้าแก ไปแล้วดีกว่า อย่าพูดสวนกัน วู้ ฮึบ สกูบัสเหรอ รู้จุดอ่อน แล้วนะจ๊ะ หือเอาหัวก่อน ไม่โดนโทษครับ อะไรแล้วนะ ฟันแขนมันนะครับจนกว่ามันจะเปิดไอ้สีแดงมาให้เรา อย่างนี้ โดนละ ฮึบ ดับเบิลพัน ขอดึงหน่อยเถอะ ท่อลำเลียงเป็นไงล่ะ โอ้ยไอเด็กโสโครก ฉันจะดึงหัวแก แล้วก็ฉี่ใส่ อะไรพูดเยอะจังเลยไปละ <laughs> พูดเยอะจังเลยอ่ะ พูดเยอะจังเลยอ่ะ โอ๊ยโอ้โห
I can't reach it.
บ้าเอ้ยเอื้อมไม่ถึง โอ้โหอะไรวะเนี่ยแรงอ่ะ อันนี้คือที่มันสุดท้ายแล้วเหรออ๋อ อุ้ยแรงเหมือนกันแล้วเราเนี่ย ตกใจหมด Use angle weak point ไปไหนไปทางไหน บ้าเอ้ย รีไม่ถึงเลย ขอฟันเลื่อนมันให้หมดก่อน โอเค มานี่มา ฮึบ ลงมาลงมา เฮ้ยเป็นไง มาก่อนนะ ตายยัง วะ
You're dumped.
แกโดนทิ้ง ไปแล้วกูฮึบ อย่างนี้ว่าชิบ เอาไง อุ้ย ยังมีเหรอ อื่นนะเองอื่นนะเองเนี่ย ฮึบ ฮันแน่เฟส2เหรอ เอาไงนี้ เอาไงนี้ ฉันบอกแล้วแกฆ่าฉันไม่ได้หรอก มานี่มา ฆ่าไม่ตายเหรอหืม ฆ่าไม่ได้เหรอ แกจะต้อง ชิบหายฮึบ ไปต่อ ฮึบ แน่ลาก่อน
You know what your problem is?
ฮึบ
You're too clingy.
แกมันคลิงกี้จริงๆเรียบร้อย เรียบร้อยนะเซคิ บัส
I think you're all mixed up.
ฉันคิดว่าแก ผสมไปแล้วแล้ว ได้อะไรมา เฮ้ยอาวุธใหม่เหรอ เอาอีกแล้ว กูยังใช้อันเก่าไม่หมดเลย อะไรอะหมัดพระสุธา เสร็จแล้วเซคิบัสเรียบร้อยแล้ว มันดันมันโกรธปะเนี่ย โอ้ไม่ได้โกรธนะ <laughs> หรือว่ามันโกรธโถ่เอ้ย โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวขอยัดเซ็นเซอร์โอ้ย
What is it?
อะไรเกิดอะไรขึ้น Succubus ของฉัน
Really?
จริงๆแล้ว เราต้องไปคุยกับเขาหน่อยละ
Must we talk about her?
เฮ้ย เราพูดถึงเขาทำไมอ่ะ ใช่ไหมประมาณนี้ใช่ไหม
My succubus is dead.
Succubus ของฉันตายแล้ว
Oh.
โอ้
Sparta.
สปาร์ดา
The traitor, what of him?
ไอเด็กนั่นทำไมอ่ะ
The Nephilim.
เขา
It fights.
ไอครึ่งเทพนั้นมันสู้กลับ โอเคได้ อาวุธใหม่มานะครับชื่อ Erix นะครับเดี๋ยวเรามาลองใช้กัน part หน้าเนาะ ก็ ส่วนตัวแปลเดี๋ยวผมใส่ซับให้มันแปลถูกพยายามแปลให้ถูกมากๆเลยครับแล้วก็ถูกเลยแหละ <laughs> เพราะแปลสดไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ ไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอีริกเอาอาวุธชิ้นใหม่ก็คือเดี๋ยวไปลองกันใน part หน้าเนาะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ใครที่เหนื่อยหรือว่าสู้ชีวิตมาก็ขอให้สู้ต่อไปนะครับ เราก็สู้ไปด้วยกันนะครับ ให้กำลังใจเสมอ แล้วก็สู้ต่อไปด้วยกันนะครับ มีเท่านี้ <laughs> มีเท่านี้จริงๆ เพราะว่ามีอะไรก็ระบายได้ครับในเพจ หรือไม่ก็ ขอให้เป็น positive นะ ไม่ใช่ว่า negative ใส่กันก็แย่อีกเหมือนกัน แต่มีอะไรระบายด้วยกันได้ครับ คุยกันได้ตลอด วันนี้ผมไปก่อนนะครับ เจอกันครับ บาย